เดี๋ยว ไมค์จะทำเป็น ไลฟ์สดไปเลยแล้วกันนะคะก็คือจะพานะคะพี่ๆมาชมนะคะอันนี้ก็คือเป็นรถของพี่จักรคือจริงๆแล้วไมค์ว่าจะรีวิวเป็นคลิปฉบับเต็มแต่อันนี้ก็คือ เป็นรถด่วนเนาะพี่จักรไปจองที่โชว์รูมก็คือเดินทางมาจากเชียงราย เดินจากทางมาจากเชียงรายแล้วก็มาจองที่โชว์รูมอันนี้ก็คือมาส่งให้พี่จักรที่มินบุรีเดี๋ยวพี่จักรก็จะตีรถกลับเชียงรายเนาะรถที่พี่จักรเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว Next Gen นะคะ Ranger XLS เป็นกระบะ4ประตูราคาอยู่ที่ 889,000 บาทอันนี้พี่จักรตัดสดเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็ เป็นสีดำแล้วชุดตกแต่งนะคะที่มาแต่งให้พี่จักรเนี่ยคือเป็นชุดตกแต่งฟรีรอบคันเลย รอบคันเนี่ยมีอะไรบ้าง ในส่วนชุดหน้าเลยนะคะก็จะเป็นชุด หน้าของ Raptor ชุดหน้าของ Raptor เขาจะมาพร้อมกับตัว FORD นะคะ FORD สีเนี้ยเราสามารถเลือกได้แต่พี่จักรก็คือเน้นเป็นตัวคุมโทนเลยก็คือเป็นดำทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็กันชนด้านหน้า นี่กันชนด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยไฟนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีส้มใส่ในส่วนของตัว Ranger คลิกให้ด้วย พี่ๆสามารถทักทายนะคะเข้ามาได้นะคะพูดคุยกันได้นะคะ อันนี้เลยนะย้ำนะอันนี้คือไม้แต่งฟรีให้กับพี่จักรเลยนะคะและใส่ในส่วนของตัวครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายอยู่แล้วเบ้ารองมือข้อมือจับครอบฝาถังน้ำมันอันนี้คือใส่ให้ครบเซตอยู่แล้ว ชุดงานของRaptor เขาจะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อ และตัวนี้ใช้เป็นตัวยางนะคะขอบ20ยางซูเมก27555ล้อก็จะออฟเซ็ตลบอยู่ที่5นะคะตัวนี้ก็จะเป็นลายคล้ายๆเขากวาง ลายนี้คือขายดี ตอนนี้เราอยู่ตรงมินบุรีนะคะมาส่งที่มินบุรี อย่างที่ไมค์บอกว่าเดี๋ยวพี่จักรก็จะตีรถเข้าขึ้นไปเชียงราย ใส่บนราวหลังคาให้ด้วยราวหลังคาสีดำ ฟิล์มนะคะติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้อยู่แล้ว ด้านหลังจะมาพร้อมกับสติกเกอร์ที่เป็น Raptor roll bar เหล็กนะคะเป็นงานของ Outlander เป็นตัวมีไฟ แล้วก็ไฟท้ายนะคะก็อัปเกรดเป็นตัวท็อปให้เลยนะคะ ครอบกระบะท้าย FORD ใส่ให้ครบเลนเจอร์อะคริลิกนะคะมีให้ครบหมดเลย อันนี้ก็คือเป็นชุดตกแต่งฟรีที่ไม้ให้กับพี่จักรเลยนะแล้วพี่จักรตัดสดไปเลยอันนี้ต้องขอบคุณพี่จักรมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจไม้นะคะออกรถยนต์ฟอร์ดกับไม้ตอนนี้แอดมินก็กำลังอธิบายตัวรถให้กับพี่จักรเนาะ ไม้ก็เลยบอกว่าเอ้ยมาไลฟ์แบบว่าทำเป็นคลิปไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า <laughs> ไม่มีเวลานะคะเพราะว่า เราเพิ่งแต่งรถกันเสร็จ แล้วก็เอามาส่งมอบเลย นี่เลย สำหรับโปรโมชั่นนะคะเดือนมีนา เราก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆนะคะให้กับพี่ๆทุกท่านอยู่ก็คืออยากดูรุ่นไหนสนใจรุ่นไหนก็ทักมาสอบถามรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย มาได้ เนาะ อันนี้ก็ร้อน ร้อนมากนะคะตอนนี้ สวยดุ ดุ